สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กิ๊กสุภักดีคงบุตรนะคะ Miss PR มหานครข่าวค่ะ วันนี้ค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ มากับคุณแม่แมวเหมียวค่ะ
สวัสดีค่ะ แมวเหมียวเขี้ยวเพชรค่ะ จากบันเทิงทีวีแล้วก็มหานครข่าวนะคะ วันนี้เราสองคนแม่ลูก มาร่วมแสดงความยินดีกับความสาวความสวยของ พี่ตู
ค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับแม่ตู่ Women Club นะคะ แม่รบกวนแนะนำตัวสักครู่
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันประนอมชูผู้นะคะ ประธาน HuaHin Woman Club ค่ะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด ซึ่งเราจัดทุกปีนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาสังสรรค์และมา enjoy กับน้องๆทุกคนที่อยู่ในชมรมค่ะ
ค่ะ แล้วถามหน่อยนึงนะคะพี่ตู่ได้ข่าวว่าพี่ตู่ปีนี้อายุ 38 ปี
ก็ใกล้ๆนะคะ <laughs> ค่ะ
ใช่ไหมคะแม่
ตอนนี้ก็ 58 แล้วนะคะ แต่ก็ยัง
จริง
happy อยู่นะคะยังมีพลังที่จะทำงานต่อไปค่ะ
นะ ค่ะ น้องกิ๊กมีอะไรจะถามแม่ตู่ไหมคะลูก
ค่ะแม่คะมีคำถามในฐานะที่ว่าอยู่ กับชมรม Women Club เนี่ยมานานแล้ว ก็อยู่ในสังกัดของการท่องเที่ยวหัวหินด้วยใช่ไหมคะ แม่อยากจะเชิญชวนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้มาเที่ยวหัวหินยังไงบ้างคะแม่
ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะโควิดก็เหมือน เป็นโรคประจำท้องถิ่นแล้วซึ่งไม่น่ากลัวนะคะ
ใช่
ก็อยากจะเชิญพี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ
ค่ะ
มาเที่ยวหัวหิน หัวหินมีอะไรที่น่าค้นหา หัวหินมีอะไรที่น่าประทับใจอีกมากค่ะ เชิญนะคะ พวกเรายินดีต้อนรับที่นี่ค่ะ หัวหินคือห้องรับแขกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
แล้วแมวเหมียวถามพี่ตู่หน่อยค่ะว่า ถ้าสมมุติว่า พี่ๆน้องๆเนาะได้เข้ามาอยู่หัวหินกันใหม่ๆ คือเป็นน้องใหม่อย่างแมวเหมียวเนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่ของหัวหิน ถ้าอยากจะมาเข้าชมรม Women Club ของเราต้องทำยังไงคะพี่ตู่
ค่ะชมรมหัวหิน Woman Club นะคะ
ค่ะ
ก็คนเราก็ต้องมีศักยภาพที่จะช่วยสังคม
ค่ะ
ไม่ว่าด้านกำลังใจกำลังกายกำลังทรัพย์นะคะ มาช่วยสังคม ตอนนี้เราก็จะช่วยเรื่องมะเร็งนะคะ โรคมะเร็งด้วย มะเร็งเต้านม แล้วก็เด็กด้อยโอกาสนะคะ ก็เชิญชวนด้วยนะคะ แล้วก็เชิญชวนคุณเมียวเหมียวเขี้ยวเพชรด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่ตู่มากค่ะ นี่แหละค่ะ คือจะบอกเลยว่าเป็นเพชรเม็ดงามของหัวหินเราค่ะ ก็คือพี่ตู่ฉายาใครก็รู้จักพี่ตู่ Women Club ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ตู่มากที่จัดงานวันเกิดวันนี้ โดยเฉพาะดีมเนี่ยอยากจะรู้มากเลยว่าใครเป็นคนออกแบบดีมคะพี่
อ๋อ ธีมนี้นะคะ เป็นธีมคาวบอย แล้วก็โบฮีเมียน เพราะว่าน้องชาย
ค่ะ
รองมนตรีชูผู้นะคะ ท่านชอบคาวบอยมากนะก็เลยต้องการจัดธีมนี้ให้น้องค่ะ
ค่ะ
เพื่อระลึกถึงน้อง
และสถานที่
สถานที่เป็นที่ชะอำนะคะ
ชะอำ
ค่ะ
เป็นสถานที่ซึ่งเป็นแนวคาวบอยเลยเนาะ
แนวคาวบอยเลยค่ะ
ก็มาเที่ยวกันได้มีอาหารทาน
ค่ะ
ค่ะ
มีเพลงฟังใช่ไหมคะพี่ตู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะแมวเหมียวเขี้ยวเพชรแล้วก็น้องกิ๊ก
ค่ะ
บันเทิงทีวีแล้วก็มหานครข่าวก็ขออวยพรให้พี่ตู่มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยืนและสวยๆแบบนี้ให้น้องๆได้ชื่นชมตลอดไปนะคะ
ค่ะ
Happy Birthday ค่ะคุณพี
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
่
ค่ะ
ลูก ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบาย
บ๊ายบาย
เต้นเลยค่ะ